สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรี โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สอง กล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ ซื้อ สอง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่ง
เจ็บเข่านี่แหละค่ะ ก็ตอนเริ่มแรกก็ซักผ้าให้หลานนี่แหละ มันเยอะ ลูกสาวก็ไปทำงานไม่มีใครทำเราก็ทำหมด เวลาลุกพอจะลุก รู้สึกว่าโอ๊ยเลย เจ็บเลย ลุกแล้วต้องอย่างนี้เลย สองมือเท้าดินลุกขึ้นเลย เอาก้นขึ้นก่อนเลย เวลาจะนั่งทีโอ้เจ็บมากเลย เวลาจะนั่งก็ต้องโอ๊ยแหละ ลุกขึ้นก็โอ๊ยต้องลุกนั่งลำบากทรมานมากเลยชื่อทองจันทร์ จังหวัดสระแก้ว อายุ หกสิบห้า เมื่อก่อนก็อยู่นู่นแหละจังหวัดโคราช พ่อแม่ย้ายมา พ่อแม่เขาก็เสียหมดแล้ว เหลือแต่ลูกๆอยู่แรงกายแรงงานมาตั้งแต่เด็ก ถากหญ้าขุดมันก็ของตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้ไปรับจ้างใครหรอก ตอนนั้นก็มีของตัวเองพ่อพาทำ พอย้ายมาก็มีแต่ที่นาถ้าทำไม่พอก็เช่าเขาต่อไปอีกทีละสี่สิบห้าสิบไร่ เมื่อก่อนก็เป็นโอ้เกือบร้อยไร่แหละ ขายมาจากนู่นมาซื้อนี่ไง มาตั้งก่อนที่ดินมันไม่แพงเด้ ไร่นาก็ห้าหกสิบไร่ก็สามหมื่นเอง พ่อแกซื้อน่ะ แกก็แบ่งให้ลูกให้เต้าคนนู้นคนนี้คนละห้าไร่สิบไร่ ลูกแกเยอะ อันนี้ตอนตอนแยกจากพ่อแล้วนะ อยู่กับแฟนก็เลยทำของตัวเองมันก็สิบสองไร่เอง ก็เลยไปเช่าเขาอีกทีสี่สิบไร่ทำ ถอนกล้าก็ทำเอง หาบกล้าทำเองแฟนแล้วก็เป็นคนไถนา นี่แหละมันถึงเป็นไง เป็นหัวเข่า มันมันก็เป็นจากสะโพกนี่ไง เราทำนาเราก็ต้องต้องก้มไง ก้มดำนา เวลาถอนกล้าก็ต้องเตะกล้า ขามันยั้งข้างเดียวมันก็ปวดไงมันก็เลยเริ่มเป็นลงมาหาเข่านี่แหละ มันไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมาแบบไหน อยู่ๆมันก็เมื่อยลุกไม่ขึ้นนะ ต้องเท้าเท้าที่ดินน่ะออกลุกขึ้น ถ้าไม่เท้าอย่างนี้นะไปไม่ได้เลย คนมามามาพยุงตรงนี้ก็ไม่ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองไง ถ้าคนมาเอาขึ้นก็ไม่ได้ เจ็บเจ็บ เขามาดึงขึ้นไม่ได้ มันเจ็บ เจ็บไปหมดต้องช่วยเหลือตัวเองมันก็เป็นปั๊บปั๊บตามเข่านี่แหละแล้วมันก็เป็นจากนั้นมันก็ค่อยเป็นค่อยเป็นมาหนักขึ้นหนักขึ้นแต่ก็ทนอยู่เด้ทนอยู่ก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละก็ช่วยเหลือตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละเหมือนทุกวันนี่แหละ ลุกไม่ขึ้นก็ช่วยตัวเอง พยุงตัวเองขึ้นเองเหยียดขาแล้วให้มันดังก๊อตก่อน ดังกึบเราก็ลุก ก็ลุกขึ้นถ้าถ้าไม่ดังลุกไม่ได้คานก็ไม่ได้เลยต้องกระเถิบกระเถิบไปน่ะกระเถิบตูดไปน่ะ มันก็บวมอยู่ก็กินยายาพวกที่กระสายเส้นนี่แหละ กินให้มันให้มันไปพอไปได้ไงเคยไป เขาฉีดเข้าหัวเข่า มาอยู่ได้สักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งก็เป็นคืนอีกเดินขึ้นขึ้นอย่างนี้ขึ้นแทบไม่ได้เลยนะ ขานี่ยกขึ้นไม่ได้เลย ต้องให้แฟนมาดึงขึ้นมาดึงมือขึ้นตอนที่จะก้าวขึ้นสูงๆกินมันก็ไม่หายปวดไงตอนเขาฉีดให้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งมันอยู่ได้ไงประมาณเดือนหนึ่ง พอเดือนหนึ่งแล้วเอายาอันนั้นที่มากินกินลงไปอีกมันก็ไม่หายปวดก็เลยทิ้งยาไปเลยไม่กิน ทุกวันนี้ก็ไม่มียากินเด้ ก็ทนเอาเราเป็นคริสเตียนใช่ไหม ไปหาพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานตอนนอน ขอพระเจ้าโปรดเมตตาลูกปวดเข่าขอพระเจ้ารักษาเข่าให้ลูกด้วยเถิดทรมานมากทุกวันนี้ก็ทรมานเวลานั่งเวลาบางทีนอนอ่ะพูดก็พูดเถอะเนาะคางเหมือนหมาเลย
อ่ายังไง
มันปวดลงไปนี่แหละนี่ปวดตามเนี้ยปวดลงตามเส้นเลยนอนคางเหมือนหมาเลยโอ้ยกูนี่มันทรมานแท้เนาะข้างปันหมาเลยว่าตัวเองอย่างเงี้ย ตอนตอนนอนน่ะ ดิ้นไปดิ้นมามันนอนมันไม่ไหวไงมันปวดเขาตายทำไมมันไม่ตายกับเขามั้งมานอนปวดนอนทรมานอยู่นี่เขาตายกันบึ้มบึ้มมึงคือว่าตายกับเขาแน่มึงมานอนปวดอยู่นี่ว่าให้ตัวเองดิทุกวันนี้ก็เหมือนกันเลย เขาตายก็ไม่รู้จักตายกับเขาเนาะไม่รู้จะอยู่ทำไม
ตอนทุกวัน
เมื่อก่อนมันทำงานเนาะมันก็แข็งแรงไปกับเพื่อนมันก็สนุกเด้แต่ทุกวันนี้มันไม่สนุกแล้วแหละมันปวด มันเป็นปวดแข้งปวดขาแล้วก็เราเลยอยู่เลยไม่ได้กินก็ไม่กิน ก็พูดกับตัวเองอย่างเงี้ย ที่เจ็บปวดนี่แหละท้อท้อที่ตัวเองเจ็บปวดนี่แหละถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่ไง <laughs> เบื่ออยู่ไปก็ไม่มีความสุขหรอก จะไปที่ไหนที่ไหนก็ไปกับเขาไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่ขา เขาพาไปเที่ยวน้องสาวพาไปจะไปขึ้นอะไรที่สูงๆกับเขาก็ขึ้นไม่ได้เดินขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไปไม่ได้ก็ไม่ไปหลานก็ไม่ให้ขึ้นกลัวเขาตกลงมา เราก็ไม่มีปัญญาจะเอาเขาไงวิ่งตามเขาไม่ได้วิ่งก็ไม่ได้ในทุกวันเนี้ย หลานวิ่งก็วิ่งไปยายก็จะเดินตามเอา วิ่งไม่ได้หัวเข่ามันไม่ดี อาลัว AMF เหรอ รู้จักจากลูกสาวจ้าเขาซื้อมาให้กิน อันไหนดีเขาก็ซื้อมาให้เรากินนั่นแหละ เขาเห็นแม่เจ็บเข่ามานานแล้วเขาก็เลยซื้อมาให้กิน กินสองสามชุดแล้วจ้ะ กินวันละซองตอนเช้าตอนท้องว่าง มันก็ดีต่อเรากินตอนท้องว่างอ่ะ ถ้ากินข้าวกินอะไรอิ่มแล้ว มันก็ไม่ดี มันไม่ซึมซับเข้าไปในเส้นเอ็นเรา
ชงง่ายไหม
ง่ายค่ะ ง่ายมากเลย
ชงกับอะไรแม่
ชงกับน้ำเปล่า ไม่ต้องเอาเยอะหรอก อร่อยมาก ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีคาว กินง่าย อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนน้ำเปล่าเรากินทุกวันนั่นแหละ มันค่อยๆเริ่มดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้โอ้โหปวดมาก แต่เดี๋ยวนี้เริ่มดีขึ้น ก็เลยต่อมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ เปรียบเทียบเวลาลุกมันหัวเข่ามันไม่ดังก๊อบแก๊บ มันรู้สึกลุกง่ายขึ้น เมื่อก่อนนี่ลุกไม่ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเอง จะบอกว่าเอาก้นขึ้นก่อนเลย เอามือนี่เท้าประคองตัวเองขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ลุกง่ายมากเลย เวลาทำกับข้าวอะไรอะไรให้ลูกหลานกินก็ลุกง่าย ไม่เหมือนเมื่อก่อน มันไม่มีเสียงก๊อบแก๊บเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี่ลุกก็โอยนั่งก็โอย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วค่ะ ค่อยๆดีขึ้นมากเลยค่ะ เราต้องกินต่อเนื่อง มันต้องมีวินัยกับตัวเอง เสริมชีวิตให้กับตัวเอง จะได้ดีขึ้นดีขึ้น ง่ายขึ้นลุกง่ายขึ้น เดินคนเราน่ะ เดินง่ายไปคล่องมันก็ดีหมดแหละ ถ้าขาดตัวนี้ไปก็นอนอยู่กับที่แล้ว มันไม่ใช่ยาวิเศษที่จะกินวันสองวันหาย แล้วก็ต้องกินติดต่อต่อเนื่องกันไป รู้สึกว่าตัวเองนี่เบาเบาเบาตามหัวเข่าเนาะก็ต่อไปเรื่อยๆ ตอนที่กินแล้วเนี่ยโอ๊ยเขาชวนไปไหนก็ไป ไปเดินป่าขุดอึ่งขุดจิโป่มก็ไป <laughs> เดี๋ยวนี้ไปได้ตั้งแต่กินอลัว AMF เนี่ยโอ้ยน้องสาวพาไปขุดนู้นคลองเกลือนู่นไปเป็นวันนู่นแหละบ่ายสี่โมงเย็นกลับกลับบ้านอาลัว AMF ตั้งแต่กินมาก็รู้สึกว่าดีขึ้น ก็ให้พี่น้องมากินเองเถอะจะได้รู้ ก็อยากฝากบอกพี่น้องที่ปวดเข่าปวดข้อปวดขานี่แหละ ลองกินอลัว AMF ดู พูดนะ ไม่ใช่ยาวิเศษเดี๋ยวก็จะว่าของวิเศษอีกแหละ นี่แหละมากินเลย อยากให้พี่น้องทุกคนที่เป็นจะได้หายเหมือนยาย ชีวิตจะค่อยดีขึ้นดีขึ้น เวลานั่งเวลาลุก เวลานอนไม่ลำบากก็ดีแล้วแหละทนแก่ ลองเปิดใจกิน ซื้อมาลองดูนะคะ พี่น้องทุกคนที่ปวดแข้งปวดขา อยากจะขอขอบคุณนะคะสำหรับอาลัว AMF ที่ให้ชีวิตยายดีขึ้น หายปวดแข้งปวดขา ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยอัลลัวมูฟรีโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อสองกล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำซื้อสองกล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าหนึ่งหนึ่ง